ไม่ให้ไปตั้ง100ได้ลูกชิ้นแป้งมาเหรอพี่
เอ้ยคืนคืนคืน
ไม่ได้วะ
หายแล้วคืน
อาชิบหายแล้วกดพี่
วางตังค์เลย
ล้อเล่นล้อเล่น เดี๋ยวไปซื้ออย่างอื่นก็ได้
คืออะไรอะตอนนี้
จาก เงินมาก็ได้
โอ้ยไม่
ไม่แรงหิวปะล่ะฮะ เปล่าแค่อยากกิน
เอารูไว้หน้าป้อมเลยครับเอารูไว้หน้าป้อมเอารูกลางก็ได้
แต่ก็ แค่เป็นพวกนี้มันก็กินได้เรื่อยๆอ่ะมันไม่อิ่มอยู่แล้ว
เดี๋ยวถามพักพวก KFC ไหมมันมีเซ็ตนะ
แม่งง
เฮ้ย
งงเลยงงเลยงงเลย
เฮ้ย
อะไรอ่ะมีคนเต้นตอนโดนต่อยเหรอ
น่าจะจัดหนักไปเลย
ด้านนี้โคตร safe อ่ะ ด้านหมุนขึ้นไปข้างบนอ่ะ
ลงมาเดินได้เลย
มีหน้ามันเป็นถึงตัวที่ต้องเสียตังค์ใช่ไหม แม่งต้องเสียตังค์มานี่เอง
ไม่แรงไปไหม
ยุคนี้นี่ อะไรก็ต้องใช้เงินลำบากจริง เล่นเกมไม่ต้องเก่งแต่มีเงินก็เก่งแล้ว
พระเจ้า
ต้องซื้อเพจแล้วอ่ะเดี๋ยวนี้ มันเข้ามาในสู่เกม fighting แล้ว
จริงเหรอครับม้า
ครับมารอแป๊บนึงนะครับมา
ได้ครับม้าเดี๋ยวไปซื้อเพชรให้ครับม้า
โดนเลย
โดน
ครับมา
ยาวอ่ะยาว
ต่อ combo ไม่ได้เลย
ยาวอ่ะ
เอ้ย
เชี่ยจะมาอ่ะ
ไม่รู้อะ
ยังโผล่ไม่ถึง
ใส่ฟ้าใส่ฟ้าแม่งแบบว่า
โอ้ยแม่งลืม
มาก
โคตรโปเกมอนเลยเหี้ย ดูแล้วกระจอกมากอ่ะปีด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 
ปิกาจูต้องไปพัสโม
โคตรปิกาจู ฉันเลือกนายไปเลย ปิกาจู
ผมบอกแป๊กเลย
ฉันเลือกนาย
เอ้ย
โอ้ย
รอแม่งฉันเลือกนายโยนลูกบอลออกไปปากกาแม่งวิ่งออกมา
เฮ้ย
ฉันเลือกนาย
โอ้ยไม่จัดหนักด้วย
มาแล้วปิกาจู
โอ้ย
ไปทำสีเหลือง
เล่นไม่ออก
ออกไปทำตัวสีเหลืองดิ
เล่นไม่ออกเลยอะ เล่นไม่ออกเลย
ฉันเลือกนายปิกาจู แสดงว่าดูบ่อย
โอ้ย
Yes
ไว้ใจมันกดอะไรวะตัวเนี้ยหลังค้างหน้าวะ
น่าจะอย่างนั้น
ชิบหายแล้วกด
โอ้โห
เซฟอีก
โอ้ อย่าลืมเดี๋ยวเอาไปทำสีเหลืองด้วย
เข้ากล้องหมดเลยอะ
เอาเหรอ
เดินเลือดตาย
พี่ไปดู
ฉันเลือกนายปิกาจู
เฮ้ย
เปลี่ยนตัว โอ้โห โอ้โห
เฮ้ยจับ
โอ้ ไอ้ท่าเนี้ยจริงๆมันควรสวนได้นะ
จัดหนักเลยอ่ะ
ถ้าติดอ่ะถ้าใกล้ๆอ่ะสวนได้
จัดหนักเลยอ่ะ
เอ๊ะเรียกผิด
มาแล้วปิกาจู
เฮ้ยชิบหายแล้ว
หนักอ่ะโคตรเยอะอ่ะ
แรงไปไหม
โอ้แรงอ่ะหมุน EX อ่ะไปเร็ว
ไม่หรอกพี่
ปิกาจู
เหม็นตีนป่ะ
ฮะ
เหม็นตีนเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเสียงเข้ากล้องเหม็นตีน่ะ
ไอเกมแม่งหลวมจริง
ใส่กองดีกว่า
ไอโก อุ้ย ทำไมวะพี่ โคตรแรงเอาไปไหนเนี่ย
มาแน่ อุดลมไว้ครับแล้วจะรอด อ๋อ
ให้จับคลิป
ถูกเซฟ
ท่าอะไรวะเนี่ย เฮ้ยไปฝึกที่ไหนมาวะ
เฮ้ย
โคตรเซฟ
ลงไม่กี่ทีวะเนี่ย
3 ที เหมือนกันเลย ต่อ
เปลี่ยนตัว เฮ้ยการแล้วนะเนี่ย
603
ใช่หรอ
แม่ ยังเล่นไม่เป็นเลย
เดี๋ยวได้คอมโบออกกล้องแล้ว
งั้นต้องไม่ให้มันเล่นอ่ะมันซ้อมมาเยอะแล้ว
อะไรที่บ้านแท็กได้ด้วยหรอ
ความร้านพี่อะ
มาทางที่สองสามรอบ
ไม่น่าไปเรียกเขาเลย
ว้า แล้วก็มั่วไป โอ้โหแดก เฮ้ยไม่มีโห
โอเตะ กัดขา
เอาที่หาย
ถ่ายเยอะเก่งขึ้น
โอ้โห
ตายไหมล่ะ
ฟันเลยครับฟันเลยครับ
โหโห
ชนะอยู่แล้ว
เยี่ยมนลุกเลย
เฮ้ยโกงว่ะเล่นลีเด้
เออ
มนลุกเลย
เล่นลีตัวหนึ่งบังคับ
แม่งโกง
เรียนไม่เป็น เดส
จริงตานี่ยังไม่น่าอัดว่ะ ต้องให้เชียงมันทำความรู้จักแป๊บหนึ่ง
น่าบังก้าผมเลย
ออกบังก้ามันยังมีพื้นของสติไง
ทำไมอ้าไม่ผมข้ามไม่ได้เลย
โอ้ไม่มีหันหลังด้วย
ลงวางอะไรตรงนี้วะ
ไม่ตามคอผมละ
อะไร ให้อะไรมา
ไอ้แบงค์ร้อย
เออว่ะไม่น่า
โอ้ดูดิ
ทำไมตรงนี้ตังค์มันเกิน
เดี๋ยวตังค์ไม่ได้ ดูดิ
เออเออเดี๋ยวจะจ้อง
เจ็ดเ
ปล่อยบังคับไม่มีพลัง
จนค่าข้าวเดี๋ยว
ว้า
ผมหลงนี่ว่ะ
ลองตัวใหม่มาเล่นมั้ง
ไอ้ช็อต ทำไมให้
โอ้ยมีสามพิมพ์
เน่มีเหมือนกันเว้ย
แตงกวาดีกว่า
เดียว
โอ้ นี่มีว่าแล้วมีโฮเตะ
หุ้ย
โอ้โหย โอ้ย โอ้
ไม่เป็นตัว
เฮ้ยมันก็สนุกดีนะตัวเนี้ย
ร้านเหรอ
เออ
ไม่ท่านี้มันต้องยิงตามเหรอพี่
นั่งต้องไม่โดนดิไม่รู้ ไม่เคยเล่นเฮฮาชิ
โอ้ย
ไอจีพี่คิมไม่มีด่าอ๋อด่าแล้ว
เยี่ย
โอ้ ไอจีไอ้ท่าเคาน์เตอร์มันกันบนได้ไหม ไม่ได้ อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย เย็บ จัดหนัก
ไม่ได้เลยเหรอพี่
เย้เจ๋งว่ะ
สามแม็กดิ
เป็นตัว
ตาย
โอ้ย
เฮ้ยพี่เชียงลุกมา
โอ้ยท่าเดียวกันนะเว้ยโอ้โห
ลุกเลย
ท่าเดียว